วันนี้ทำอาหารรอลุงดาด นี่ทำอาหารฝรั่งนะจ้าวันนี้ เอาน้ำมันทาก่อน ทามันฝรั่งเพื่อจะทำ Sunday dinner นะจ๊ะ เพราะว่า คนสอนไว้ยังซี เราก็เรียนไว้ รู้เพิ่มเติมเรียนรู้เพิ่มเติมนะจ๊ะเนาะนี่ นึ่งผัก เป็นแครอทเป็นถั่ว เป็น เขาเรียกอะไรกระหล่ำดอกข้างล่างจะเป็นบรอกโคลี แล้วก็ กระหล่ำปลี เดี๋ยวเราอันนี้เสร็จเราก็จะอบ เดี๋ยวเราจะเทน้ำมันเข้าใส่อีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าจะอบแล้วน้ำมัน นี่ ร่วง เราก็จะรินน้ำมันใส่อันนี้ไว้ก่อนเนาะ นี่ น้ำมันที่ไหลลงมาเราจะเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราทำอีก ทำ มาเสร็จแล้ว เตรียมใส่เตาอบเลย
Okay.
นี่ข้างในก็จะเป็นไก่ เห็นไหมเราอบไก่ไว้แล้วเราก็จะเอา มันฝรั่งเข้าไปอบนะ ทิ้งไว้สักพักจนเหลืองนะแล้วก็จะเอามันฝรั่งออกมาแล้วเราก็จะเอา ถาด Yorkshire pudding เข้าไปไว้ข้างในแล้วก็จะใส่แป้งนะจ๊ะ
เราเจอทนายพัฒน์เราจะเรียกกันว่าพี่ทนายเมียหลวงด้วยนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะจัดจานให้สามีให้ลุงดาด
ทนายอนุสรณ์อสุรพงศ์ทนายพัฒน์บอกว่าเรื่องกรณีซื้อขายทองคำในครั้งนี้ เฮ้ยคนเสียหายนะขนาดนี้ที่ลงได้เหมือน
เอาเดี๋ยว
ไหนเปิดภาพน้องสตางค์ขึ้นมาคู่กันด้วยนะ
นี่เสร็จแล้วนะจ๊ะกำลังจะจัดจานให้ มาเร็ว ตักผักก่อนเลยกระหล่ำ แครอท ถั่ว นี่ ลุงด้าจะกินแต่เนื้อหน้าอก จัดจานให้แล้วนะจ๊ะสวยๆแล้วเราก็จะราด กีวี น้ำกีวีจ้า เราจะราดน้ำกีวีให้เนาะ น้ำกีวี แล้วก็เกลือกับพริกไทยขึ้นไปให้ที่ บนที่นอนเลยนะ